เรื่องนี้ไปดูวัว วัวใครวัวมันซะด้วยสิ
นายธนวัฒน์ล่องเลอฤทธิ์อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสมาคมพุทธประทีปอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรวัวของชาวบ้านหลุดออกมา
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงวัวใครไม่รู้ครับหลุดเข้ามาในหมู่บ้านชาวบ้านก็เลยช่วยกันล้อมเอาไว้รอเจ้าของเขามาแต่ก็ไม่มีวี่แววเจ้าของเลยแล้วจะทำยังไงจะปล่อยก็กลัววัววิ่งหนีหายไปจะจับใครจะกล้าจับ ผมเองครับผมขออาสาครับเฮ้ยแกจับวัวเป็นเหรอ เป็นไม่เป็นเดี๋ยวก็รู้เรื่องจับวัวเป็นเรื่องกระจอกสำหรับผมครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย เฮ้ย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 แกจะไปจับขาหลังนี่เขามีแต่จับหัวจับเชือกจับข้างหน้าดิเฮ้ยเฮ้ยขาหลังนี่แหละเจ๋งสุดจับขาหลังปั๊บล็อกมันนอนกับพื้นได้ก็จบเฮ้ยจริงเหรอจะจับขาหลังจริงๆเหรอ เออรับรองนะเปรี้ยงเดียว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนแล้วนี่แหละครับสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่ใช่เจ้าของนะไปทะเลอะทะล่าจับก็ต้องเป็นแบบนี้ทุกคนละครับ นั่นไงโดนแล้วโอ้ยเต็มเต็มหัวเลย โอ้ยบ้านพี่อยู่ไหนพาพี่กลับบ้านหน่อยทำไมพี่ปวดหัวมากเลยอ่ะพี่อยากรู้ เอ้าถ้าอยากรู้ไปดูนี่ไงอยู่ดีๆพี่ก็ทะเลอะทะล่าไปจับขาหลังวัววัวมันก็เลยถีบแบบเนี้ย อ๋อเข้าใจแล้วไม่ต้องพาไปส่งบ้านแล้วนะพาพี่ไปโรงพยาบาลเถอะทำไมอะหัวพี่แตกโดนวัวถีบเนี่ย โอ้ยพี่เจ็บ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ชาวบ้านในละแวกนั้นได้ช่วยทำการล้อมจับแกได้เดินเข้าไปทางด้านหลังจับขาวัวแต่ปรากฏว่าวัวได้ถีบหงายท้องกระเด็นออกมาเลยโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
วัวถีบคราวนี้ถือว่าโชคดี โชคดีได้ออกทีวีเนี่ย ดังเลยนะ
ขอขอบคุณคุณธนวัฒน์ล่องลือฤทธิ์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิพุทธประทีปจังหวัดชุมพรเรื่องโดนวัวถีบ